เจอสิ่งที่หลอกล่อสิ่งที่จอมปลอมพระองค์ถูกฉาบทาด้วยกามสุขาลิกานุโยคคืออารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจผ่านมาทางหูจมูกลิ้นกายใจพ่อคือพระเจ้าสุทโธทนะสร้างรูปให้เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์พยายามที่จะหลอกล่อพยายามที่จะกล่อมพยายามที่จะฉาบทาสิทธัตถะโพธิสัตว์ไม่ว่าจะเป็นรูปสวยๆเสียงเพราะๆผ่านมโหรีขับกล่อมบรรเลงรูปของนางสนมกำนันในรูปของนางยโสธราหรือพิมพาเสียงที่มโหรีขับกล่อมรสของอาหารที่ถูกนำมาให้สิทธัตถะโพธิสัตว์เสพโผฏฐัพพะที่นอนบ้านสามฤดูเตียงที่อ่อนนุ่มหรือธรรมารมณ์ทั้งหลายที่ผ่านเข้ามายั่วยวนจิตใจแต่รสเหล่านั้นกลายเป็นรสที่ฉาบทาด้วยกามคุณทำให้สิทธัตถะโพธิสัตว์ตั้งคำถามตลอดว่าทุกครั้งที่เราหลับตื่นขึ้นมาทำไมจึงปวดหัวเสียงที่ขับกล่อมบรรเลงทำไมต้องฟังแล้วฟังอีกรูปที่ฉาบทาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเตียงที่อ่อนนุ่มแต่ไม่สามารถมอบความสุขในการหลับการนอนราคาของเตียงมีค่ามากมายนับอนันต์แต่คุณค่าของการหลับช่างน้อยนิดเสียเหลือเกิน